ผมอธิบายนี้ว่าการตกเรือที่ท้ายเรือ หรือว่า คุณแตงโมจะมาฉี่ที่ท้ายเรือจริงหรือไม่ มาฉี่ได้ไม่มีใครเห็นนะครับผมก็ไม่เห็นก็มีเพียงพยานหลักฐาน พยานบุคคลคือคุณแซนคนเดียวที่บอกว่าคุณแตงโมเดินมาที่ท้ายเรือนะครับแล้วก็ มาเกาะขาแล้วก็นั่งลงไปฉี่แล้วก็พลัดตกเรือไปนะครับ แล้วก็มีพยานบุคคลบนเรือ เห็นเช่นเดียวกันว่าคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือนะครับแต่ว่าถ้าถามว่า คุณแตงโมฉี่หรือไม่เนี่ยผมก็คงไม่สามารถตอบได้ว่าฉี่ไม่ฉี่นะครับแต่ในทางการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุและ พยานต่างๆที่เราเก็บมาทั้งหมดอยู่ในสำนวนนั้นน่ะ ก็จะเห็นตามนี้บวกกับภาพวงจรปิดนะครับ ก็น่าเชื่อว่ามีบุคคล มาที่ท้ายเรือแล้วหายไปประกอบกับการชันสูตรบาดแผลนะครับ ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือคือตอนนี้เนี่ยในสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับได้แจ้งผู้ต้องหาที่1ที่2ที่3ในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ ผมก็ต้องแจ้ง เรียนให้ พี่น้องสื่อได้เพียงเท่านี้นะครับว่า เราไม่สามารถบรรยายได้ว่าใครทำยังไงถึงประมาทเพราะเดี๋ยวมันจะก้าวล่วงอำนาจของท่านพนักงานอัยการได้ มันเป็นผลได้เสียการต่อสู้ของผู้ต้องหา นะครับ ผมนำเรียนเมื่อสักครู่แล้วนะครับว่า ไม่มีใครเห็นว่าคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือนะครับ คือผมก็ไม่เห็นแน่นอนพนักงานสอบสวนก็ไม่มีใครเห็นมีเพียงเห็นได้คนเดียวและบอกได้คนเดียวคือคุณแซนที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับตำรวจเชื่อตามคลิปวงจรปิดแล้วก็คำให้การของคุณแซนใช่ไหมครับว่าคุณแตงโมเนี่ยตกจากท้ายเรือไม่ได้ตกจากส่วนอื่นๆของเรืออย่างเช่นหัวเรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทุกอย่างเราใช้ประกอบกันนะครับแล้วก็รวมกับ พยานหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมใช้ในการพิจารณาประกอบบวกกับ คณะพนักงานสอบสวนกับสืบสวนเราทำงานกันเป็นคณะนะครับแต่ผมกราบเรียนอย่างนี้ว่าการตกที่ คือการตกหัวเรือนะครับ หรือการตกท้ายเรือเนี่ย ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า เมื่อพูด คุณแตงโมตกเรือไปแล้วเนี่ยบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ ทางการสอบสวนสืบสวนเราเชื่อว่าเข้าได้กันกับใบพัดเรือนะครับ แล้วก็ประกอบกับตามร่างกายของคุณแตงโมตั้งแต่ศีรษะลงมาเลยเนี่ยไม่มีร่องรอย การถูกกระแทกศีรษะไม่มีรอยฟกช้ำกระดูกไม่มีหักฟันไม่มีหักตามเนื้อตามตัวไม่มีบาดแผลอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแผ่นหลังก็ไม่มีบาดแผลไม่มีรอยฟกช้ำแขนตรงส่วนอื่นไม่มีมีเพียงบาดแผล จากต้นขา ลงไปถึงปลายเท้าถึงข้อเท้าเท่านั้นเองที่บาดแผลที่เกิดก็เกิดจาก น่าเชื่อว่าเกิดจาก ใบพัดเรือเพราะทาง ชันสูตรบาดแผลแล้วบอกว่าเข้าได้กับใบพัดเรือนะฮะผมตอบอย่างนี้นะครับน่าจะเคลียร์นะครับ
กรณีที่ท่านพูดถึงเรื่องการปัสสาวะเมื่อกี้ที่บอกว่าทางพนักงานมีการสันนิษฐานเนี่ยท่านยังไม่ได้ตอบเลยครับว่าตรงนั้นสันนิษฐานว่าปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะครับ
ขออนุญาตนี้ครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นคำให้การของคนบนเรือนะครับ ว่ามีการไปปัสสาวะนะครับทางพนักงานสอบสวนเราเองเนี่ยเราก็บันทึกสอบปากคำทั้งหมดไว้นะครับ แล้วก็เราก็พิสูจน์ทราบว่าคำให้การของทั้งหมดเนี่ย เขาพูดมาเนี่ย มันสอดคล้องหรือต้องกันหรือไม่นะครับในส่วนนี้ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ ก็ประเด็นนี้เราก็ได้มีการพิสูจน์กันนะครับ ว่ามีการปัสสาวะหรือไม่นะครับ ก็มีการเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ท่านคงจะทราบจากการแถลงข่าวของ การพิสูจน์รอบที่2แล้วนะครับ ก็มีการประกอบด้วยนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้น ซึ่งลึกกว่านี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรายละเอียด ซึ่งจะได้เป็นหลักฐานในการที่จะสรุปสำนวนการสอบสวนเสนอพนักงานอัยการต่อไปครับ